เมื่อวัยสาวคราวใส ฉันไหลหลง จึงทนงยึดมั่นความขันแข็ง มาบัดนี้กายก่อนฉันอ่อนแรง ทุกหนแห่งกายายากคลาไกล มีกายค้อมน้อมก้มทั้งผมขาว ทุกย่างก้าวเท้าสั่นจนหวั่นไหว ทั้งผอมแห้งแคลงหมดรันทดใจ คงจากไป ไม่นานสังขารเรา ประวัติและคำไว้อาลัยคุณแม่บุญรอดเก่งสาริการ ในงานฌาปนกิจศพคุณแม่บุญรอดเก่งสาริการณ วัดสว่างอารมณ์ อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระครูไทยธีรธรรม เจ้าคณะตำบลสว่างอารมณ์เจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์ ประธานสงฆ์และพระคุณเจ้าทุกรูป เรียนนายกสมคิดพูลชื่นนายกเทศมนตรีตำบลสว่างอารมณ์ ประธานฝ่ายฆราวาสและผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนที่ดำเนินการฌาปนกิจศพคุณแม่บุญรอดเก่งสาริการ ในนามของคณะเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วย บุตรธิดา หลานและญาติญาติ ขอขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้เกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติกับผู้วายชนและครอบครัว มาร่วมงานฌาปนกิจศพในวันนี้ เพื่อเป็นเกียรติคุณและรำลึกถึงผู้วายชนเป็นวาระสุดท้าย กระผมนายกิจจานัทบรรทัด ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสว่างอารมณ์ ใคร่ขอนำประวัติและคำไว้อาลัย มานำเรียนให้ผู้มีเกียรติเพื่อกรุณาทราบโดยสังเกตดังนี้ คุณแม่บุญรอดเก่งสาริการ สกุลเดิมกางกร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ที่บ้านหนองแว่น ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี เป็นบุตรสาวคนแรกของนายเฮง นางพรอง กางกร มีพี่น้องรวมสองคนดังนี้ หนึ่ง คุณแม่บุญรอดกางกร เจ้าของประวัติผู้วายชน สอง นางสำราญจีนเมือง เสียชีวิตแล้ว คุณแม่บุญรอดกลางตอนจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่โรงเรียนบ้านหนองแว่น เมื่อจบแล้วได้ออกมาช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาที่บ้านหนองแว่น และเมื่อถึงคราววัยสมควรสมรส ได้สมรสกับคุณพ่อประเทืองเก่งสาริการ มีบุตรธิดารวมสี่คนดังนี้ หนึ่ง นางสาวบุญเรือนเก่งสาริการเสียชีวิตแล้ว สอง นางบุญลือใหญ่สวรรค์ ข้าราชการครูบำนาญโรงเรียนบ้านหนองตะกลอง สาม นายสุนทรเก่งสาริการ ข้าราชการบำนาญลูกจ้างประจำช่างไฟฟ้าสี่โรงเรียนอนุบาลสว่างอารมณ์ สี่ นายมงคลเก่งสาริการ อดีตพนักงานกรุงไทย คุณแม่บุญรอดเก่งสาริการประกอบอาชีพเกษตรกรรม และอาชีพอื่นๆด้วยความวิริยะอุตสาหะ มีความขยันขันแข็ง มีความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพุทธศาสนา มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ซึ่งจะเห็นได้จากคุณแม่บุญรอดได้บริจาคที่ดินให้กับโรงเรียนบ้านหนองแว่น ให้เป็นส่วนหนึ่งของสถานศึกษาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวเก่งสาริการเป็นอย่างยิ่ง คุณแม่บุญรอดเป็นที่รักใคร่ของครอบครัวและบุคคลทั่วไป ชีวิตของคุณแม่บุญรอดมีความสุขในบั้นปลายของชีวิต เพราะลูกๆได้รับการดูแลส่งเสียเลี้ยงดูลูกๆให้ได้รับการศึกษาสูงสุด มีอาชีพที่มั่นคงกันทุกคน จนกระทั่งระยะหลัง เมื่อคุณแม่บุญรอดเข้าสู่วัยชรา คุณแม่เริ่มมีอาการอ่อนแอลง เมื่อประมาณวันที่ หก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณแม่บุญรอดมีอาการง่วงซึม ลูกๆจึงนำตัวไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลทับทัน แพทย์ได้ทำการตรวจพบอาการปอดติดเชื้อ และส่งตัวต่อไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลอุทัยธานี แพทย์ได้ทำการรักษาอยู่เป็นเวลา แปดสิบ วัน เมื่ออาการดีขึ้น แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านมาดูแลที่บ้านโดยได้รับการดูแลจากลูกๆเป็นอย่างดี ช่วงหลังแม่บุญรอดช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มีอาการติดเตียง และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อลูกๆเข้าไปดูแลตามปกติ ปรากฏว่าคุณแม่บุญรอดไม่รู้สึกตัว และได้รู้ว่าคุณแม่บุญรอดได้จากไปแล้วด้วยอาการอันสงบ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดทับสิบ ถนนศรีอุทัย ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมืองอุทัยธานี ซึ่งเป็นบ้านของลูกชายของแม่บุญรอด สิริรวมอายุของคุณแม่บุญรอดได้ แปดสิบห้า ปี สาม เดือน สอง วัน การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของคุณแม่บุญรอดเก่งสาริการ ได้นำความโศกเศร้าเสียใจมาสู่ครอบครัวเก่งสาริการ ครอบครัวกลางกร ซึ่งประกอบไปด้วยบุตรธิดาหลานและญาติญาติเป็นอย่างยิ่ง ขอกุศลกรรมคือคุณความดีที่คุณแม่บุญรอดได้ประพฤติปฏิบัติขณะยังมีชีวิตอยู่ จงเป็นพลวะเป็นปัจจัย เสริมส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่บุญรอดเก่งสาริการ จงไปสู่ภพที่มีแต่ความสุขชั่วนิรันดร์ อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีที่คุณแม่บุญรอดเก่งสาริการ ได้ประพฤติปฏิบัติ ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้น ให้แก่คุณแม่บุญรอดเก่งสาริการด้วยเถิด แสนคิดถึง วันเวลาต้องมาจาก ด้วยรักมากแม่จ๋ามาด่วนนี้ ลูกทุกคนได้รับความปราณี สี่ชีวีคือลูกแม่ทุกคน แม่สอนสั่งเช้าค่ำหวังให้เกิด พรประเสริฐแม่ให้ใจประสงค์ อบรมเช้าอบรมเย็นให้เป็นคน ซาบซึ้งจนจำจดไม่หมดเลย แม่นั้นเป็นสุดที่รักของลูกๆใจพันผูกเฝ้าคิดถึงคะนึงหา อยากกอดแม่ทุกเช้าค่ำ จำใจลา โอ้แม่จ๋าแม่คนดี มีพระคุณ ครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับการเสียชีวิตของคุณแม่บุญรอดเก่งสาริการ เรียนเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีเพื่อรวบรวมพลังจิตพลังใจให้เป็นสมาธิ ส่งดวงวิญญาณของคุณแม่บุญรอดเก่งสาริการให้ไปสู่ยังสวงสวรรค์เบื้องหน้าโน้นครับเรียนเชิญครับ ครับขอบคุณครับ